วันนี้มารีวิว DC Abu ชุดชุดแปลงนะครับ อันนี้ใช้ได้กับ Max สี่ ทุกรุ่นเลยนะ อันนี้ Min Max ใช้ได้จริงนะครับ Min Max ใช้จะเป็นแม่เหล็กปรับสัญญาณความเข้มของอชุดหน่วง จะไม่มี วี อาร์ ไอ ความต้านทานปรับค่าได้เหมือนบางรุ่นนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาระดับต่ำก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะหน่วงเลื่อนเลยแหละ ต่ำปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นมาหน่อย อ่าสัก นี่ก็ นี่ก็จะเข้มขึ้น แล้วก็เข้มอีกนิดนึง อันนี้สังเกตว่าจะเสียงหน่วงจะนานขึ้น เพราะว่า เพราะว่าหน่วง หน่วงจะแรงขึ้นนะครับ ส่วนถ้าการหมุนนี่ก็ ปกติไม่มีอะไร แต่ถ้าเรา ตีน่าจะ เดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกที อันนี้ยังไม่แน่ใจสเปคก็คร่าวๆก็ เหยื่อเริ่มต้นที่ สาม กรัมถึง ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ตามที่ดูในสเปคชีต แต่ว่าต้องไปลองตีอีกที